นู่นลงนี่ลงนั่นจนครับหมดครับผม อาการของผมช่วงแรกๆคือ ลงนอนกับพื้นครับร้องไห้นะวันนี้น้ำตาร่วงคิดว่าครั้งเนี้ยคงเป็นประสบการณ์และบทเรียนครั้งสุดท้ายในชีวิตผมขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าผมมีลูกหลานผมจะไม่ให้รู้จักคำว่าการพนันเด็ดขาดเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กเล็กต่ำกว่า100 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม FAST TNK นะครับวันนี้เสียงผมก็จะอัดเศร้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้เพื่อเป็น สิ่งที่บ่งบอกว่าผมจะเลิกเล่นการพนันครับวัตถุประสงค์ในการสร้างคลิปนี้นะครับเพื่อบอกตัวเองนะครับว่าควรเลิกเล่นการพนันนะครับ เป็นการสัญญากับตัวเองนะครับแล้วก็อยากมาเล่าประสบการณ์นะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันนะครับว่าประสบการณ์ของการเสียบาคาร่านั้นมันเป็นยังไงนะครับขึ้นชื่อว่าการพนันนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าประวัติการเป็นมาของการที่เราเล่นบาคาร่าในส่วนตัวผมมันเป็นยังไงโดยรวมแล้วผมเสีย บาคาร่าไปประมาณหมื่นกว่าๆนะครับซึ่งสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าสำหรับผมคือเยอะมากเลยนะครับหมื่นกว่าๆก็คือเงินเก็บของผมนะครับผมได้เอาไปลงเล่นบาคาร่านะครับ ล่าสุดนี้ไม่ใช่ล่าสุด วันนี้นะครับผมได้เล่นบาคาร่าไปผมเพิ่งเสียบาคาร่าไปเลยแล้วผมได้มาเล่าคัดกรองความคิดที่ผมมีในวันนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มีสคริปต์นะครับผมเล่าแบบเรียวๆเลยนะครับเอาจุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นที่ผมรู้จักบาคาร่าผมรู้จักมาจากเพื่อนนะครับ แล้วก็รู้จักมาแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับคือผมเห็นเพื่อนเพื่อนเขาไม่ผิดนะครับเพื่อนเขาไม่ได้ชวนผมนะครับแต่ผมเป็นตัวที่เสนอไปว่าแบบอยากลองเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผม เราจะไปโทษเพื่อนไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ใจมันไม่อยากลองมันก็คงไม่ลองนะครับแต่ผมก็ไปถามเพื่อนว่าเล่นยังไงเว็บอะไรอะไรอย่างนี้นะเพื่อนก็ให้มาแต่ผมไม่ได้ไปโทษเพื่อนนะครับเพราะว่าผมก็อยากเล่นอะไรอย่างนี้นะครับพอผมได้เว็บได้นู่นนะนี่มานะครับผมก็สมัครเลยเนี่ยพอผมสมัครไปนะครับแล้วก็รอบแรกถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ20 บาท30 บาทเนี่ยนะครับผมก็เอามาลงมั่วๆซั่วๆเหมือนวันแรกๆก็น่าจะได้ครับผม ได้มา ร้อยก็เยอะมากแล้วตอนนั้นนะครับ ผม เริ่มเล่นมาตั้งแต่ม.3 เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆนะครับ แรกๆผมลงไม้ละ10 บาทไม่ค่อยถึงร้อยเท่าไหร่ครับแรกๆแล้วก็หลังๆผมเริ่มมาติดนะครับม.4 ตอนนั้นผมเริ่มมาติด เริ่ม แบบ เล่นบาคาร่าเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับเล่นทุกวันเลยนะครับกลับมาเลิกเรียนเสร็จเล่นกลับมาเลิกเรียนเสร็จเล่นแม้กระทั่งโรงเรียนผมก็เล่นนะครับคือตอนนั้นมันติดมากนะครับแบบทุน ทุน100ทุน200เริ่มเพิ่มนะเริ่มเพิ่มแรกๆหลักสิบหลังๆหลักร้อยนะครับแล้วก็เริ่มเพิ่มมาได้บ้างเสียบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมที่ผมนับมาน่าจะเสียมากกว่าได้มันเหมือนแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยากลองอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งที่ผมเสียเยอะๆก็คือ ตอนม.5 เนี่ยนะครับม.5 มัน เปิดขึ้นม.5 เนี่ยครับผมเสียไปประมาณ 9,000 บาทเนี่ย 9,000 นะครับผมเสียให้บาคาร่าไปนะตอนนั้นผมในการที่เสีย 9,000 อ่ะผมใช้เวลา2 วันถึงเสีย 9,000 แต่เล่นในรอบเดียวกันคือตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะกลางวันหรืออะไรนี่แหละผมก็เริ่มเล่นเสร็จตอนนั้นมันติดเนี่ยแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับจนได้1,000 2,000นะครับตอนนั้นจากหลักสิบนะครับมาหลักร้อยเพิ่มเป็นหลักพันแล้วนะครับถึงหลักพันแล้วนะครับแล้วก็เล่นมาหลักพันแล้วได้สุดท้ายเสียในที่นี้คือผมเป็นคนที่ห้ามใจตัวเองไม่ค่อยได้เสียผมก็ต้องไปเอาทุนที่ผม ที่เป็นทุนของผมที่มันไม่ได้ลงอ่ะผมก็ไปเอามาแล้วก็มาต่อใหม่ อัพทุนไปเรื่อยๆนะครับอัพทุนไปเรื่อยๆเพราะว่าเสียใครๆก็อยากได้เงินคืนเนี่ยแล้วก็เล่นมาเล่นมาทุนเสีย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 รัวๆเสียรัวๆเสียรัวๆผมจำได้เลยแต่พอได้นี่ พอได้ฮวบปึ๊บไหลเลยพอได้ถ้าได้ไหลแล้ว ไหลเสร็จแล้วตอนนั้นน่าจะได้หมื่นกว่าแล้วหมื่นกว่าไม่พอใจ มันร้อนวัยรุ่นใจร้อนอะไรเนี่ย หมื่นกว่าไม่พอนะครับทุนประมาณ 3-4 พันได้นะครับตอนนั้นทุน 3-4 พันไม่พอแล้วก็ไปต่อเลยครับไปต่อจากนั้น ตกเย็นมาประมาณ4 โมงเย็นนะครับผมหมดตัว พอผมหมดตัวเนี่ยผมก็สติหลุดแล้วผมหัวร้อนอยู่ดีมันหัวร้อนตัวร้อนแบบโอ้โหแบบแค้นมากแค้นอะไรไม่รู้แค้นตัวเองอะผมลงไปกราบพื้นอะทุกคนมันจะเป็นเรื่องไร้สาระติ๊งต้องไปหน่อยแต่ผมกราบพื้นจริงบอกเลยแหละบอกชื่อนามสกุลตัวเองอะ บอกว่าจะเลิกเล่น ไม่พอทุกคนเสร็จแล้วเลิกเล่นไปกราบพื้นอะไรเสร็จมาเล่นต่อครับมาเล่นต่อเล่นต่อตอนนั้นทุนอีก 4,000 มั้ง 3-4 พันนะครับ กลับมาเล่นได้ 9,000 10,000ไม่พอใจเล่นต่อเล่นต่อจนหมดอีกรอบผมหูย เจ็บจี๊ด เสียแล้วครับเสียแล้วตอนนั้นก็เวลาเดิม4 โมง 5 โมงผมเล่นตั้งแต่เช้าเช้าอ่ะ ผมใช้เวลาในการเล่นเลยทุกคนผมเป็นคนที่แบบลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดผมจะไม่ได้ทุ่มหมดลงทีละนิดเสียทีละนิดผมลงตั้งแต่6 โมงเช้ายัน นู่นนะ เย็นน่ะเอาเวลามาเล่นเนี่ยพวกนี้เล่นไปแล้วก็ พอเสียรอบนั้นผมจำได้เลยกราบพื้นอีกแล้วกราบพื้นรอบสองผมกราบพื้นเสร็จแล้วกราบพื้นไม่พอใจมันอยากจะแบบเอาต่อมา แต่เหมือนมีสติมากระชากจากนั้นผมน่าจะเอากุญแจรถขับมอเตอร์ไซค์ไปวัดไร่ขิงทุกคนใช่ไหมตอนแรกผมไม่ได้ขับไปวัดไร่ขิงขอเอ่ยชื่อนะ ตอนแรกจะขับไปธนาคารเพื่อจะไปถอนเงินแต่อยู่ดีๆมันวุบขึ้นมามันทำไม่ได้แบบเงินจะหมดอีกแล้วมันสะสมมาเรื่อยๆก็เลยขับรถไปวัดไร่ขิงครับ คนเชื่อไหมมีสัญญากับหลวงพ่อวัดไร่ว่าจะเลิกเล่นเสร็จแล้วเลิกเล่นมาประมาณเดือน2 เดือนได้แล้วก็มาล่าสุดเลยครับเมื่อวานครับเมื่อวานผม มีเงินใน wallet ใช่ไหมอยู่ดีๆผมก็เห็นเขาลงนู่นลงนี่มันเหมือนเป็นแรงจูงใจครับผมเห็นเขาเล่นกันได้โอ้โหเล่นได้เราก็อยากเล่นมั่งใช่ไหม เราก็อยากเล่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาเงินจาก wallet เนี่ย70 บาทจำได้เลยเพราะว่ามันเป็นเงินเมื่อวาน70 บาทเนี่ย70 บาทผมไม่คิดอะไรใช่ไหมแบบเล่นไปเสียไม่เป็นไรเล่นไปพอเล่นผมได้ประมาณ 300-400 พอได้ 300-400 ปุ๊บ 300-400 ผมเสีย ไอ้70 บาทเสียผมจะไม่อะไรแต่ 300-400 ผมเสียที่ผมเล่นมาโอ้ 300-400 ผมเลยลงไป1,000ครับ 1,000เสร็จแล้วได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้ มาแล้วก็ นอนก่อนนอนหลับปุ๊บผ่านมาวันนี้ตอนเช้า มาเล่นครับเล่นจาก1,000เมื่อวานที่ได้เมื่อวานพันมาเล่นวันนี้ครับ ทุกคนเชื่อไหม เสียครับเสียไป1,000 1,500 2,000ถ้ารวมๆก็เกือบ 2,000ครับ เสียใช่ไหมวันนี้เลยนะครับวันนี้เลย แล้วก็ยังไม่จบนะครับพอเสียใช่ไหมทุกคนเชื่อไหมพอเสียมันก็อยากได้เงินคืนคือเงิน 1,000 เยอะมากสำหรับผมเลยนะกว่าจะหาเงินได้ 1,000 ยากลำบากมาก ผมเอาเงินเก็บที่ผมมีอีกอะ 5,000 ผมมีรูปเลยนะผมเอาเงิน 5,000 เนี่ย ครับ เอาเงิน 5,000 เลยเนี่ยเพิ่งถ่ายเลยนะวันนี้แหละ ไปเอาเข้ากสิกรครับ นี่ครับ เอาเข้า 5,000 นะครับดูเลขครับ เอาเข้าไป 5,000 เสร็จแล้วนี่ครับ เอาสลิปนี่ครับ ไปจ่ายให้กับเว็บนะครับผมจ่ายให้กับเว็บ 5,000 เลยนะครับนี่ครับทุน 5,000 นะครับดูดีๆนะครับทุน 5,000 นะครับเลขนะครับทุน 5,000 เล่นมาครับเงินอยู่ในเว็บ 4,600 ครับ 4,600 เมื่อวานผมเสียไป 1,000 ใช่ไหมวันนี้ลงต้องได้ประมาณ เกือบ 2,000 เมื่อวานก็ต้องได้ประมาณ 7,000 พอได้ครับมาแล้วครับ 6,800 ครับผม แบบอุ้ย 6,800 ผมเล่นได้ 7,000 เลยนะวันนี้ 6,800 แล้วก็ เสียครับ ผมเล่นได้ 7,000 นะประมาณนั้น 7,000 โลภไม่พอ ทุนได้คืนแล้วนะ ไม่พอครับ โลภ โลภมากอยากได้8,000มา7,000มันก็ต้องได้8,000แล้วอะเลยลงครับ ลงไปครับ ลงนู่นลงนี่ลงนั่น จนครับ หมดครับผม จนหมดตัวครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้แหละครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่ ผมเพิ่งหมดตัวไปเมื่อกี้เลยครับ ประมาณ1 ทุ่ม ประมาณ1 ทุ่มครับผมหมดตัว1 ทุ่มของวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปเป็นเวลา2 ทุ่มนะ นี่2 ทุ่มครับ ตอนนี้ผมเซ็งกับตัวเองมากนะครับ อาการของผมช่วงแรกๆคือ ลงนอนกับพื้นครับร้องไห้เลยนะวันนี้น้ำตาร่วง เงิน5,000ผมไม่รู้ว่ามันเยอะสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันคือเยอะมากนะครับผมหามานานมากนะครับกว่าจะได้5,000แบบ คิดว่าครั้งเนี้ยคงเป็นประสบการณ์และบทเรียนครั้งสุดท้ายในชีวิตผมขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าผมมีลูกหลานผมจะไม่ให้รู้จักคำว่าการพนันเด็ดขาดเลยทุกคน ผมคิดว่าการพนันมันเลวร้ายมากกว่าการที่เราไป เล่นสารเสพติดอีกนะครับกินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่นู่นนี่นั่นผมคิดว่ามันยังเสียน้อยนะครับวันหนึ่งเนี่ยมัน300 400ใช่ไหมไปร้านเหล้าร้านนู่นร้านนี่1,000นู่นนี่นั่นกินเบียร์ยังได้เมา แต่พนันนี่ไม่เอาอะไรเลยครับก็เสียแล้วก็ไปเลยครับไม่ใช่เสีย1,000แล้วพอนะเสียแล้วก็ต้องตามคืนอีกครับขนาดทุน70 บาทของผมยังทำให้ผมเสีย 5,000 7,000 ได้เลยครับทั้งหมดรวมๆผมเสีย 7,000 แล้ววันนี้ ทุน70 บาทเสีย 7,000 ไปเนี่ยครับ แล้วผมมีคติน้ำใจ อันหนึ่งของผมเลยนะครับก็คืออย่าคิดที่จะเริ่มในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์การเสียบาคาร่าเนี่ยแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คิดที่จะลองนะครับ อยากให้ตัดมันออกไปให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่ชีวิตของท่านจะสูญสลายกับเงินที่ท่านหามานะครับ ก็ ทางนี้นะครับอย่าไปเล่นนะครับ สวัสดีครับ